สวัสดีจ้า มากินข้าวเด้อจ้า มื้อนี้มีน้ำพริกกะปิ ตักน้ำพริกกะปิขึ้นมาจ้ะ มีไข่เจียว มีปลาทู มีผัดลูกชิ้น ผัดลูกชิ้นใส่หมู ใส่ ถั่วฝักยาว ผักมีมะเขือ ผักกาดขาว แตงจ้ะ ปากบาดเจ็บ มันแพ้อีหยังบ่รู้จ้ะ มันบวม เลยดำๆแบบนี้เลย เนี่ย จริงๆมันบวมเต็มเลยนะจ๊ะนี่ แดงหมดอ่ะ ทั้งปาก ตาพร้อมจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน กินแล้ว แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้า อืม มะเขือเหนียวโคตร กลับมาอยู่กรุงเทพอีกแล้วจ้ะ หลังจากกลับไปนครพนม โควิดระบาด ตอนเนี้ย กรุงเทพเงียบมากมายจ้ะ ถนนแทบไม่มีคนเดิน โรงเรียนปิดอะเนาะ ที่ทำงานบางที่ก็ถูกสั่งหยุด ออฟฟิศบางออฟฟิศก็ ทำงานอยู่เฮือน ของบุ๋มเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โดนสั่งปิดจ้ะ เพราะว่าของบุ๋มเป็นร้านเสริมสวยเนาะ มันมันจะโดนสั่งปิดก่อนน่ะ ร้านเสริมสวยร้านนวด จะส่วนมากจะโดนสั่งปิดก่อนเลยจ้ะ อยู่นครพนมหนาวมากมาย นอนตอนคืนห่มผ้าห่มสามผืนน่ะ ยังบ่อุ่นอยู่เลยอะ หนาวมาก อืม เหนียวจ้ะ แต่กินได้ กลับบ้านไม่อยากกลับมาเลยจ้ะ คิดฮอดพ่อกับแม่ อากาศดีมาก นครพนมไม่มีโควิดนะจ๊ะ ตอนแรกก็ว่าจะ สองจิตสองใจว่าจะกลับดีไม่กลับดี เฮาย้านเฮาเป็นคนเอาไป ให้เพิ่นนะจ๊ะ แต่ เรามั่นใจว่าเราไม่เป็นเพราะว่า เราดูแลตัวเองดีจ้ะบ่ว่าจะไปการไปทำงาน ล้างมือตลอดปิดแมสตลอด บ่ว่าอยู่ที่ทำงานกับปิดแมสตลอดล้างมือบ่อยๆ แมส ช่วยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างมือบ่อยๆช่วยได้เกือบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ หมอบอกมา ช่วยได้เลยเลยจ้ะล้างมือบ่อยๆอ่ะ ถ้าเราล้างมือบ่อยเราบ่มาจับหน้าจับตาหรือว่าไปยิบนั้นยิบนี้ตรงที่สาธารณะหรือตรงที่ คนใช้ร่วมกันหลายๆแบบเนี้ย พยายามอย่าไป ที่สาธารณะจ้ะ ตรงที่คนเขาไปหลายๆเราจะบ่ไป ในกรุงเทพตอนนี้กระจายไปทั่ว บอกไม่ได้เลยว่ามีตรงไหนบ้าง อืมอิ่มมาจ้ะ บรู้เพชร ผัดไอ้นี้หรือเพชรน้ำพริก เปลือกเหนียวจ้ะ บางคนก็ ด่าออกมาว่าคนที่แบบ กลับต่างจังหวัดเนาะ ว่าเอาโรคไปติดพ่อติดแม่บ่ฮักพ่อฮักแม่ โทษเขาบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันก็บ่มีไผว่าเจ้าของติดเนาะ แต่เราก็เบิ่งสถานที่เรามาจากตรงใดที่มันเสี่ยงเราก็ อย่างกรุงเทพช่วงเนี้ยมันบ่ควรกลับจริงๆจ้ะบ่ควรกลับต่างจังหวัดเพราะว่า มันหลายจ้ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช่วงปีใหม่ที่บุ๋มกลับนะ บุ๋มมั่นใจว่าตรงที่บุ๋มอยู่มันบ่มีเลยบุ๋มถึงกลับ อย่างบางคนเนี่ยมาจาก เอ่อสมุทรสาครแบบนี้ยังกลับอยู่นี่ก็ กลับก็บ่ว่าจ้ะแต่ต้องกักตัวต้องรับผิดชอบต่อสังคมเนาะ อิ่มจ้ะบัดนี้อิ่มละพอพอ ว่าจะกิน พอแล้วจ้ะ บุ๋มลาแค่นี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอิสาน บ้านน้อยให้บุ๋มหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ